ครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้มาพูดกันต่อครับเรื่องความปลอดภัยครับในการใช้ลิฟต์ยกรถครับ ของผมเป็นคานล่างนะครับ Capacity ครับ 4,000 กิโลกรัม 4,000 กิโลกรัม ดีไซน์มา 4,000 กิโลกรัมครับรับน้ำหนักได้ 4,000 กิโลกรัมก็คือ 4 ตัน แต่กี่ตันกันแล้วแต่ยิ่งตันเยอะ เหล็กก็จะหนาขึ้นไปเรื่อยครับโครงสร้างของลิฟต์ก็จะหนาไปเรื่อยๆ4 ตัน 5 ตัน แต่สำหรับยกรถขนาดนี้ปิกอัพเก๋ง ก็อยู่ประมาณนี้ครับ4 ตัน คงจะไม่น่าเกินนี้นะอาจจะมีก็ได้ครับ ต้องลองเข้าไป search ดูครับ แต่ผมก็เอามาเหลือๆครับ ยิ่งยกได้หนัก เหล็กก็จะยิ่งหนา ในตามความคิดผมนะก็น่าจะประมาณนี้ อะไรบางก็จะไม่แข็งแรง กระบอกอาจจะเปลี่ยนไปครับ ให้โตขึ้นใหญ่ขึ้นเพื่อยกน้ำหนักได้มากขึ้นแต่ เวลายกแล้ว สิ่งที่ผมทำเสมอก็คือหาถังรองครับใต้รถ เอาถังมารองครับ เพื่อความปลอดภัยนิดนึงเพื่อความสบายใจ หนักอาจจะได้เป็นเบานิดนึง เพราะว่าคันนี้ผมก็ในเล่มมันตี น้ำหนักลงมาในเล่มก็ประมาณ 1,700 โล 1,700 โลครับ น้ำหนักอยู่บนหัว 1,700 กิโลกรัม ถ้าร่วงลงมาใส่เราก็ น่าจะรอดยากน่าจะคอหักดูแล้ว ก็หาถังน้ำมันครับ200 ลิตรง่ายๆครับ แต่ว่าถังน้ำมันก็จะมีแบบนี้นะครับก็จะมีแบบหนาครับแบบบาง พยายามให้เอาแบบหนามานะครับ เราจะรู้ได้ไงครับว่ามันหนาหรือมันบางครับ คือตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับ แต่คนขายถังเขาบอกครับ ถังบางครับมันจะเบา ถังหนาหน่อยครับมันจะหนัก น้ำหนักมันจะต่างกันครับ ทรงนี้ครับที่เขาใช้รอง รถกระบะ10 ล้อครับ คันไหนที่ยกกระบะลงเขาก็ใช้ถังน้ำมันกลิ้งเข้าไปรองไว้ครับตามคำทางที่เราเห็นกันครับ ที่ผมเห็นมานะก็จะประมาณนี้ครับถัง2 ลิตรไปรองแต่นั้นคือ เขายกขึ้นแล้วก็วางแบบนิ่มนวลนะครับแต่อันนี้ผมมีระยะของผมมีระยะเห็นไหมครับ ถามว่ามันปลอดภัย 100% ไหมมันก็ ไม่ 100% ครับ แต่คิดว่ามันน่าจะช่วยได้ครับในความคิดของผมนะ แต่ใจจริงแล้วคือที่ผมคิดไว้คือผม ที่เห็นมาเนี่ยคือเขาจะมีตัวค้ำครับ ทำเป็นขาค้ำเลย 4 จุดครับ 4 ล้อเลยครับว่างั้นนะ 4 มุมที่ผมเห็นมานะ ผมว่าผมก็จะทำแบบนั้นอยู่ครับ แต่ตรงนี้ไม่มีเวลาที่จะทำครับ ผมก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อน ก็คืออาศัยว่าหูไวตาไวแล้วก็มีถังรองนิดนึง เพื่อความสบายใจ คือ ลิฟต์ไม่ว่าจะผลิตจากที่ไหน คุณภาพ A เกรด A เกรด B เกรด C หรือจะยังไงก็แล้วแต่ จากอเมริกา อังกฤษ US UK รัสเซีย จีน ไต้หวัน สิ่งที่ผมคิดก็คือทำยังไงให้มันปลอดภัยครับ เรามีลิฟต์ได้ เอามาใช้งานได้ครับ เครื่องมือทุกอย่าง แต่ว่าเราต้องคิดดูก่อนว่าทำยังไงให้มันปลอดภัยครับ ในการที่เราจะใช้ เอามาใช้ได้ครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ย กลัวมันจะร่วงหรือ จะหักใส่ครับ มันอยู่ที่เราด้วยครับ เราต้องมาต่อยอดเองครับ ทำยังไงให้มันปลอดภัย ปลอดภัยที่สุดสำหรับเราอะ คือทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็การดูแลด้วย อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานครับ ใช้เดือนละครั้ง ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้ลิฟต์สไตล์ผม เน้นความปลอดภัยครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผม